Rainbow Friends สอง สุ่มกล่องโมอาย จะได้หรือเปล่าเนาะ กดกดไม่ได้เอากดได้ ติด ติด ผมติด ฮะ อะฮะ มาถึงก็เจอบั๊กแล้ว ไม่ใช่บั๊กดิผมน่าจะดาวน์โหลดไม่ทัน พอไปใส่ เอ้ยอะไรอ่ะ ผมเพิ่งรู้ตัวว่าผมมีหนึ่งพันหนึ่งร้อยท่านสุ่มเลย สุ่มเลยจ้า ได้ไหม จะได้ไหม จะได้ไหม จะได้ไหมเฮ้ย เฮ้ย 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 เล่นไหม หวัดดีหวัดดีนายหวัดดีหวัดดีนายหวัดดี มาวิ่งเล่นกันหน่อยมา คิดถึง คิดถึงจริงๆ วิ่งเล่นแค่นี้เหรอ อ๋อค้าง อ้าวไม่เจ็บ ยา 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 ยาหลุด ขอร้อง ยา โอเค ผมเก็บแค่นี้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวไอ้นี่ เดี๋ยวผมตายเดี๋ยวผมจะเสียดาย โอ้โห เพื่อนนี่มันดีจริงๆเลย เพื่อนเขาคงไม่ได้กลัวหรอกมั้งแต่เพื่อนเขาไม่อยากตาย ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเราลอกกีมาให้ โอ้โห นี่ไงสองอัน เฮ้ย ผมลืมตัว ผมลืมตัว โอเคโอเค ผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วผมจะมาสุ่มโมอาย เหนื่อย สุ่มไม่ได้หรอก สุ่มไปเถอะ จบคลิป